ฉนันเห็นเธอซื้อมือถือเครื่องใหม่แต่เงินที่ยืมฉันไปทำไมไม่ยอมคืนมาทวงถามก็บอกไหนอะกระดาษสัญญาอยากบอกเธอว่าฉันมีดอกคิวเมนต์อ e ่าอีดอกคิวเมนคืออะไรกันมันคือเอกสารอิเล็กทรอนิกส์นั่นไง กฎหมายอนุญาตให้เราสามารถใช้แทนกระดาษได้เพื่อเป็นหลักฐานมีตัวอย่างไหมอย่างแช็ยืมเงินที่เราคุยกันไงฉันดีลิดไปแต่ฉันเซฟไว้ทันนี่ไอดีเธอส่วนนี่ไอดีฉันขอยืมห้าพันจำได้ไหมเธอ คนที่ทักมันใช่ผมที่ไหนอแอคเค้าของผมมาเพิ่งจะโดนแฮ็กไปอะขอโทษนะครับจะโดนแฮ็กได้ไงก็เห็นเพิ่งโพสต์ว่าซื้อมือถือใหม่แต่ว่าผมเองยังไม่ได้เงินนี่โอนแล้วครับ สลิปอยู่นี่อันนี้ยอดเงินตรงนี้วันที่ถ้าเป็นสัญญาก็ต้องมีลายเซ็นสิตอนที่เธอล็อกอินยูเซอร์แล้วหลังจากนั้นใส่พาสเวิร์ดนัมเบอร์นั่นสามารถแทนลายเซ็นของเธอเขาเรียกกันว่าอีซิกเนเจอร์ซึ่งเป็นชุดข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ที่ทำเอาไว้เป็นตัวเลขตัวอักษรเสียงหรือสัญ,ญลักษณ์ได้เพื่อระบุตัวบุคคลที่ทำอ e ีด็อกคิวเมนต์นั้นไว้ซึ่งอีซิกเนเจอร์มีข้อดีอยู่มากมายประหยัดพื้นที่จัดเก็บเอกสารประหยัดการใช้กระดาษได้เป็นต่ ประหยัดค่าส่งเอกสารถึงกันประหยัดเวลาชีวิตของท่านเมื่อต้องเซ็นทุกหน้าสัญญาทุกฉบับเจอสัญญาร้อยหน้าเซ็นกันปวดขมับ e-signature อาจทั้งหมดแล้วกดยอมรับคุณคลิกไปปุ๊บนั่นคือเซ็นจบแล้วครับช่วยลดความเสี่ยงการแพร่ของโควิดอยู่ที่ใครที่มันไม่ต้องมาเจอใกล้ชิดและไม่ต้องสัมผัสเอกสารแม้แต่นิดประหยัดทั้งเงินปลอดภัยทั้งชีวิต e-signature น,น,นั่นจะแบ่งออกได้เป็นทั้งหมด2ประเภทใหญ่ๆ1 มีซิกเนเจอร์รูปแบบทั่วไปซึ่งตัวอย่างรูปแบบนั้นมีอยู่มากมายเยนชื่อท้ายในอีเมลเสียบใส่รหัสเอทีเอร์เขียนลายเซ็นบนหน้าจอใส่อุเตอร์เนมกับพาสเวิร์ดสองอีซิกเนเจอร์แบบเชื่อถือได้มีข้อสันนิษฐานว่าวิธีที่ใช้นั้นเชื่อถือได้สามารถบอกได้ว่าคนเซ็นนั้นเป็นใครและเช็คได้ว่ามีใครมาแก้ไขไหมธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนานาสามารถทำได้แล้วเป็นเรื่องธรรมดาเพราะกฎหมายรองรับทำได้ เกิดหมดแล้วจ้าถ้ามีข้อสงสัยเดินเข้ามาคุยกับเอ็ด้ใครอยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้ลองเข้าไปที่ w w w e t d a o r t h หรือสนใจเกี่ยวกับการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์แล้ก็สามารถปรึกษาเอ็ดได้เพราะเขามีทีมผู้เชี่ยวชาญพร้อมช่วยท่านในการพัฒนานะจ้า